สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนด์เราจะพาคุณไปในที่ที่มีทรีบอร์ดแบนด์แล้ววันนี้ค่ะโอ๊ตก็อยู่กับคุณผู้ชมนะคะที่ห้างโลตัสบางกะปิค่ะ อีกหนึ่งวันกับกิจกรรมดีๆของทรีบอร์ดแบนด์ที่มาประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นพิเศษกัน สิบ เมกห้าร้อยเก้าสิบ บาท สิบสาม เมกเก้าร้อย บาท แต่วันนี้ค่ะโอ๊ตไม่ได้มาคนเดียว มีน้องแคทนะคะ น้องสาวคนสวยของโอ๊ตจะมารับหน้าที่ต่อจากโอ๊ตแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องแคทกันดีกว่าค่ะ
ก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็
แคทค่ะ วันนี้รับหน้าที่ต่อจากพี่โอ๊ตนะคะ วันนี้เรามาจัดกิจกรรมทีบอร์ดแบนด์กันที่นี่เลยโลตัสบางกะปิค่ะ วันนี้กิจกรรมจะสนุกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามแคทไปเลยค่ะ
Sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลเกินบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลเกินบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า แต่ฉันระแวงถ้าใครใกล้เธอรู้ไหมว่าฉันระแวงฉันจะไม่ยอมไม่ปล่อยให้ใครวิ่งแซงให้ใครวิ่งแซงไม่ยอมให้อยู่ใกล้เธอ ลืมไม่ลง ถ้าใครได้เจอเธอคงจะลืมไม่ลง มองเธอแล้วเพลิดเพลินยี่สิบห้าชั่วโมงคงลืมไม่ลงโอ้เธอช่วยหยุดฉันที You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลเกินบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมพิเศษนะคะจากทรีบอร์ดแบนด์ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะท่านไหนที่ยังสนใจอยากจะสมัครอยู่นะคะสำหรับในส่วนของอินเทอร์เน็ตจากทรีบอร์ดแบนด์ค่ะ วันนี้คุณสามารถนะคะติดต่อสอบถามได้เลยที่เคาน์เตอร์ทรีบอร์ดแบนด์ทั่วประเทศค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเวลากิจกรรมดีๆจากทรีบอร์ดแบนด์ค่ะหมดเวลาลงแล้วที่ยังไงนะคะเราพบกับกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ในโอกาสหน้านะคะ ส่วนวันนี้พวกเราทีมงานจากทรีบอร์ดแบนด์ขอลากันไปก่อนค่ะก็กล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลเกิน บรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลกันบรรยาย